ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดห้องน้ำครับ ครับพอดีลุงเพิ่นมาเฮ็ดให้ครับ ห้องน้ำนี่กว้างเท่าใดลุง เมตรครึ่ง
ความยาวสองเมตรความกว้าง เมตรเจ็ดสิบ
เมตรเจ็ดสิบอ๋อครับผมก็ อ่ากว้างแน่อยู่ ก็ถือว่าบ่น้อยบ่ใหญ่
กว้างเมตรแปด
อ่าพอดีเนาะ ครับนี่ครับก็พอดีแล้วครับห้องน้ำพอได้เข้าครับ พอได้เข้าห้องน้ำ ครับบรรยากาศย่ำ เกือบเที่ยงแล้วครับพี่น้องสี่โมงกว่า ครับประมาณนี้แหละครับอุปกรณ์ก็มาส่งเมื่อวานนี้ครับ อิฐบล็อกทอทรายต่างๆนะครับ ครับนี่ครับเอาแกบมาครับ อันนี้ครับแกบก็ บ่าวโชคได้แกบฟรีครับผม ก็ถือว่าดีครับเอาไว้ นี่ครับเอามาครอบน้องใหม่ครับ อันนี้ครับ กำลังดีครับซ้ำนี่ เอาไปช่ำกับ ติดแน่นอนครับแบบนี้ ที่บ่าวโชคช่ำไว้กันนี่ครับติดแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับ ติดแล้ว นี่ครับติดตรงไหนที่ออกรากเอามาช่ำครับ โดยที่ มีบ่มไม่พร้อมครับ ถ้าบ่มไม่ก็จะติดง่ายครับอันนี้ครับ นี่ก็รออีกจักหน่อยครับให้เพิ่น ให้ไผ่จะเลื่อนงอกงามก่อนครับ ให้แตกแตกใบจักหน่อยก่อน อันนี้ครับติดเบิดแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับ พอมองนี่ปุ๊บบ่าวโชคก็เลย อยากให้เงากว่าเก่านะครับ อันนี้ครับเลื่อนถุงขึ้น เลื่อนถุงขึ้นแล้วก็เติมแกบครับ ก็น่าจะมืออื่นครับมืออื่นนี่คือเก็บได้ครับ อ่ามือนี้อยู่ขนาดนี้ครับมืออื่นนี่จะแท่งโพเลยครับ เดี๋ยวมืออื่นก็จะทายพี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ก็ใหญ่ใหญ่เร็วครับเฮ็ดแบบนี้ครับเป็นการหลอกล่อนะครับ อ่าตัวนอไม้ ตัวนอไม้ว่าอ่าอยู่ในดินครับ นอไม้ก็จะอ่อน แต่ก็ต้องรดน้ำครับรดน้ำใส่แกบพร้อมครับ ให้แกบชื้นๆไว้ครับผม อ่านี่ครับโอ้นี่พอดีพี่น้องนี่ครับ สำเนียงไปช่ำได้ครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวก็ออกหลากครับนี่บ่าวโชคก็จะเอา อ่านี่ครับ ละมือก็ได้อ่ามือละสองสามกิ่งก็ยังดีพี่น้อง สองสามกิ่งบางมือก็ได้ห้ากิ่งครับหาเอา หาเอาตามนี่แหละครับคือเบิ้งอ่ากิ่งไหนที่เอาได้เฮาก็เอา อันนี้ครับก็เป็นการแต่ง แต่งล่ำไปพร้อมนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็รออีกจักหน่อยครับ สำหรับกิ่งนี่ อันนี้ครับพี่น้อง กำลังหมอครับสำหรับ หมอหมอเลย อ่านี่ครับ โอ้อันนี้กำลังงามครับเนี่ย ตัวนี้นี่คือบ่ต้องบ่มเลยครับ รากยังอ่อนๆอยู่กะ เอาไปช่ำได้เลยครับเนี่ย นี่ครับกำลังดีครับซ้ำเนี่ย อันนี้ครับพี่น้องงามๆล่ำเนี่ย รากอ่อนๆครับ เริ่มออกหลายแล้วครับ อ่าเนี่ย อันนี้ครับโอ้โหนี่ครับโอ้ทั้งผุดอีกครับ หนึ่งนอทั้งผุดครับทั้งในหนึ่งนอนี่ครับ นอนี่สอง ครับนอนี่ก็สาม อันนี้ก็แม่นได้ครับเนี่ย นี่ครับ แบบนี้ก็ถือว่าใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แบบนี้ อ่าตรงเอา ตรงหาแกบมาถมแล้วครับพี่น้อง หาแกบครับ เอาแกบแล้วครับง่ายที่สุดแล้ว เอาทั้งแกบทั้งใบไม้ครับผสมกัน ใบไม้กับคางคางกอนี่แหละครับ อ่านี่ครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับขึ้นหลายแล้วตัวนี่ ต้องมาแต่งมาดูแลครับ ครับโอ้ออกเยียบเลย ต้องแต่งออกครับให้เป็นแปลนจังหน่อย ครับกำลังงามพี่น้อง ครับได้มาอีกสองครับ ครับก็ได้ทั้งหมดหกจริงครับ เดี๋ยวจะบ่มไปก่อนครับพี่น้อง บ่มให้ออกราก หรือว่าให้เพิ่น ดูดน้ำก่อนนะครับ อันนี้ครับ ครับแบบนี้ครับพร้อมแล้วครับพี่น้อง พร้อมที่จะเอาไปปลูกแล้วนะครับ ครับบ่มไปก่อนครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ได้หยังมาฝากเนี่ย
อ่า
ปาด
น้ำแข็งใส
แน่นอนแท้ น้ำแข็งใส แก้วละจักบาท
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทโอ้แตงเกี้ยวแตงเกี้ยว สวัสดีครับก็เร็ว ครับสวัสดีครับพี่น้อง
มาแต่ออกมาสวนจ้าสวยแล้ว
ครับ อ่าครับสาวเขียวกับซื้อกับเขาวกับน้ำมาให้ป้ากับลุงครับ ครับผมผมก็จะเฮ็ดงานของผมต่อแล้วครับเนี่ย นี่ก็จะเอาไปช่ำครับ ครับการเฮ็ดเกษตรสมัยนี้ก็จังซี่แหละครับ ก็มีลู่ทางนะครับในการ ขายกิ่งพันธุ์ก็ ขายได้อีกครับผม ลู่ทางออนไลน์ครับ สู่มือนี้คือยุคออนไลน์ ยุคออนไลน์ ผมว่าก็ดีครับ เป็นการ เฮ็ดให้ เกษตรกรมีกำลังใจ ในการเฮ็ดนะครับ พี่น้องมาเบิ่งคลิปก็เห็นก็ อยากอุดหนุนจังซี่นะครับ อยากอุดหนุนซอยซื้อประมาณนั้นแหละครับ บางคนก็ อ่าก็บ่ได้ปลูกเองนะครับแต่ว่าก็อยากซอยอุดหนุนบ่าวโชคก็ขอบคุณหลายๆครับ อุดหนุนแบบว่าเอาที่อยู่ของญาติ ที่อยู่ของญาติเอาให้นะครับให้ญาติเอาไปปลูกบอกง่ายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับเบิร์ดนี่ก็สี่ร้อยครับผม แปดต้นสี่ร้อย อันนี้ครับรดน้ำพี่น้องเสาเขียวรด รดหลายๆครับนี่ซึมหอดข้างล่างหมดละ ทีนะ เอาละ ประมาณนี้แหละครับ
ไม่รู้หรอตัว
พอแล้ว เอาเลย พอก่อนพอก่อน แต่งก่อน เอา อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึง ครับพี่น้อง ครับเทไปครับมือละเล็กละน้อย นอนนี่กับมืออื่นตัดได้นะ ที่แรกมันอยู่ซ้ำนี่แล้วพอใหญ่มันเงาขึ้นเลยเราเล่นดึงขึ้น
หมด
ครับดึงขึ้นให้มันเงากว่าเก่าครับ ดึงถุงขึ้นก็ได้ เพิ่มความเงาของหน่อไม้ครับ ลดน้ำ พอดีล้างมือ ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ป้าโจ้ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ออกข้างล่างแล้วพอแล้ว
มือละสามนอสี่นอห้านอที่แหละครับนอใดที่รู้สึกว่าเงานะครับ เอาเบื้องต้นสำนีก่อนเดี๋ยวไปเอาแกบมาใหม่ เสาเขียวกดลงอีกนะ เออกดให้มันกลมๆ นั่นแหละ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาไปพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง